ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีบ่าวสน ลำเพลิน OFFICIAL ครับผมเนี่ย ก็พามาเลาะนะครับผม ดูชมวัดชมวาครับพี่น้อง ตอนสายๆ ครับผม พาไปดูนะครับ ดูเรื่อยๆ อะ กลางคืนคงจะสวยน่าดูครับผมเนี่ย
ได้เด้อ
นี่ครับ
เออ แล้วมาลูกสาวเราอยู่บ่ เอามาก็ขึ้นมาเด้อ
นี่ครับ
อ่ะ
กลางคืนคงจะสวยนะฮะ
บารมีจ้ะ
นี่ฮะ
เออ เราบ่ทันเฒ่าปานใดดอก แต่ว่าคำว่าแก่คำว่าเฒ่า พูดเบาๆ ก็เจ็บได้นะ
โอ้ย พี่น้อง
เออ คำว่าแก่คำว่าเฒ่า เว้าเบาๆ ก็เจ็บ แบบว่า คำว่าหล่อคำว่าสวยฟังแล้ว
สวยครับวัด
เออ มีแฮงได้ล่ะเนาะ คันคำว่าแก่คำว่า
ฮอดแล้วเด้อวัด
เว้าเบาๆ
วัดโพธิ์ศรีธาตุครับผม
แต่กะเฒ่าอีหลีล่ะ มา มา มาแย่เฒ่ามา เอาต่อไปบ้านไหนพ่อใหญ่ โอ้ อยู่บ้านนี่ล่ะ ละว่าสะพ่อ เอาเชิญจ้ะ ไปขึ้นไป ขึ้นไปหาหลวงปู่มหาเขียวเลยจ้ะ
โอ้ย หลวงปู่มหาเขียว นี่ครับ
ขอบารมี ขอบารมี
โอ้ยเนาะ โอ้ มีสอยดาวพี่น้อง ร้านสอยดาว หรือตักไข่พี่น้อง สอยดาว 20 บาท อันนี้เป็นงานคืนสองของวัดโพธิ์ศรีธาตุนะครับผมนี่ฮะ สอยดาวพี่น้อง โอ้ย ของหลายครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ยเนาะ มีทั้งสอยดาว มีทั้งตักไข่ครับพี่น้อง ของรางวัลหลายครับพี่น้อง มีตู้เย็นมือถือด้วยนะ เออ โอ้ยเนาะ แซ่บบ่ละยาย ป๊าด เจ้าหน้าที่สอยดาวคือมีแต่คนงามๆ เนาะ
งามยังรุ่นตั้งแต่สมัย 60 ปีผ่าน ปีผ่านมา มันเหลือหน่อย มีแต่สาวเหลือหน่อยแล้ว
โอ้ สาวเหลือหน่อยเนาะ เอ้ย เดี๋ยวบอกกับสาวเหลือหน่อยก็โกรธอีก
สาวเหลือหน่อยเลย
เอ้ยเนาะ เขาไม่เอาสาวๆ มานั่งอยู่ตรงนี้อะ
มันบ่มี มันก็เลยได้แต่ผู้สาวเหลือหน่อย
โอ้
สาวเหลือหลายเนาะ มันบ่มีจ้า
โอ้ย
เอ
นี่นะ คุณแม่เขาบอกว่าเหลือแต่สาวเหลือน้อย สาวเหลือเยอะๆ ไปเที่ยวเบิด ดูดิ โอ้ยเนาะ
มีแต่สาววัยรุ่น แข้วหายหมด
รางวัลใหญ่สุดคืออะไรอ่ะ ตู้เย็นเหรอ โอ้ ตู้ผ้า อันนี้สอยดาวนี่คือ มี ป๋า ถ้าได้ตู้เสื้อผ้าดิ ถ้าได้ตู้เสื้อผ้าจะเอาไปยังไงนี่ โอ้ยเนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ
เอาแล้ว ซอยแล้ว
อย่าไปรอวันประกันพรุ่ง ทำบุญวันนี้
ดีแล้ว มันแล้วไปเฮ็ดกับข้าว เจ้าของก็ได้แต่ปลากระป๋องคือกันค่ะ มีคนเอารางวัลใหญ่
งัวกุ้งขึ้นสองแม่
แม่จะเอาหยังกลับบ้านแม่ พัดลมสิ
เอางัวไปเสิร์ฟวันนี้
เอารุ่นแม่รุ่น
พัดกินหญ้า
มันคือหลายห่อ มันคือหลายห่อแท้ ปาดโอ้
บ้านข่อยให้ลาว ลาวได้เงิน 500 แล้ว
โอ้ น้ำมันหลายเลยพี่น้อง ห้าใบร้อย
ไปเอาของมาใส่ขยะนี่ล่ะ
เบอร์ 6 นี่เด้เบอร์ 6 ปลากระป๋องกุ้งกุ้ย เออ เบอร์ 3
เดี๋ยวรางวัลใหญ่
พัดลม
จะได้ปลากระป๋อง
โอ้ อันนี้ก็คุ้มแล้ว
แม่น
ทำบุญนำ
ได้ของเมือบ้าน
เออ
นี่แล้วนี่ แต่น้ำมัน
น้ำมันพืช
อันใด ตอนนี้ของไปเอาอยู่ มันต้องจำเป็นต้องเอาของมาทันมาส่ง นี่ของหมดเต็ม
มาผู้ใดคือมา
ว้าโถ ยาย แต่คุ้มอยู่ คุ้มอยู่
เนี่ย
โอ้ย ร้อยคุ้มอยู่
มันก็ได้แบบนี้
เออ โอ้ พี่น้อง เป็นซุ้มเป็นซุ้มเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้พาเลาะชมวัดนะครับพี่น้อง เป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มไปครับผม นี่ฮะ
นะครับ ขายของรายรับรายจ่ายแล้วก็รายเหลือนะครับ รายเหลือเท่าไหร่
นี่ตักบาตร 108 นะพี่น้อง
ต้องรู้แก้ ต้องรู้กัน รู้กันต้องรู้แก้ รู้ให้แม่ๆ ก็ต้องรู้ทั้งแก้ รู้ทั้งกันนะพี่น้อง ว่ามันไหนทำไร
นี่ครับ ก็จะเป็นซุ้มเป็นซุ้มไปครับพี่น้อง โอ้ย นี่องค์พระธาตุอยู่ตรงนี้เด้อ เนี่ย นี่ครับผม วันที่ 28 พบกับทีมงานหมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง คืนที่ 2 เจอระเบียบวาทะศิลป์นะครับ วันที่ 29 นะฮะ โอ้ยเนาะพี่น้อง กาแฟลุงอ้วน คนขายทำไมผอมอ่ะ ฮะ
ยังไม่มาค่ะ
ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ไอ้โกหกลูกค้าเนี่ย กาแฟลุงอ้วน แต่คนขายนี่พี่น้อง โอ้ย
ยังไม่มาค่ะ นี่ตัวแทนลุงอ้วนค่ะ
โอ้ ตัวแทนลุงอ้วน โอ้ย พูดเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย เอาจักแก้วได้ไหม กาแฟจักแก้วเนี่ย
อันไลฟ์สด ไลฟ์สดนั่นฝากสาดด้วยเด้อ สาดหายนั่นน่ะ
นี่หยัง ข้อยจะลักของเจ้าแหละ แก้วจักบาทแม่
25 บาทค่ะ
25 ดิ นะครับ ฝากคลิปนี้ด้วยนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี